สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทิพย์จะพามาทำเมนูเนสกาแฟร้อน ขนาดแก้วกระดาษ 6.5 ออนซ์ โดยคำนวณต้นทุนทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 7.4 บาทเท่านั้นเองค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะเป็นเนสกาแฟเรดคัพสีแดงค่ะ ขนาด 210 กรัม ราคา 120 บาท ใช้ช้อนชาอันนี้นะคะในการตักเนสกาแฟ ใส่ผงเนสกาแฟลงไปที่ 2 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลย หรือปริมาณผงเนสกาแฟอยู่ที่ 3-4 กรัมค่ะ ขั้นตอนต่อไปเติมน้ำร้อนเพื่อละลายผงกาแฟ ตามด้วยผงคอฟฟี่เมตปริมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่ลงไปในปริมาณ 2 ช้อนชา ตามด้วยนมข้นจืดคาร์เนชั่นใส่ลงไปที่ปริมาณ 10 ml ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานใส่ลงไปที่ปริมาณ 10 ml เท่ากันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเติมน้ำร้อนให้ได้ 175 ml แล้วคนให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่หวานพอดีและมีรสชาติที่เข้มข้น สามารถขายได้ในราคาแก้วละ 15 บาทขึ้นไปนะคะ ขายในราคา 20 บาทก็ได้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ราคาวัตถุดิบผันผวนมากๆเลย มีแต่ขึ้นราคาไม่มีลดลง ปกติทิพย์จะเทใส่แก้วพอดีนะคะ ขนาด 6.5 ออนซ์ น่าจะเป็นเพราะว่าแก้วที่ชงเป็นแก้วพลาสติก ปริมาณมันน่าจะไม่เท่ากันกับแก้วคาร์เนชั่นนะคะ ถ้าใช้แก้วคาร์เนชั่นอันนี้นะคะ มันจะเทใส่แก้วกระดาษได้พอดีเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำเนสกาแฟร้อนขนาด 6.5 ออนซ์ใส่แก้วกระดาษสำหรับราคาวัตถุดิบและก็ราคาต้นทุนต่อแก้วทิพย์จะใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ตรงคำอธิบายใต้คลิป สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ